พี่ท่านสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลเลขสองตัวล่างไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับ จะสรุปแบบเน้นๆเลยนะครับ เอาล่ะ คืออย่างนี้นะครับ ด่วนเลยนะครับ ใครที่หาที่ ช่องทางนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบ แอดไลน์มาได้ทาง แอท ซี เอช โอ เค เอ็น อี ดับเบิลยู ด่วนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้รับตัวเลข แอดไลน์มาตอบทุกคนให้ทุกคนนะครับ ที่แอดมานะครับ ทางกลุ่มทีเดียวเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาหลังจากที่ได้จบล่างไปแล้ววันนี้เรามาดูบนกันเลยนะครับ บนเนี่ยนะครับทำการวิเคราะห์เจาะให้อีกเหมือนเคยนะครับ เลขจะไม่หนีห่างนะครับ เดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับ ศูนย์ นะครับ หลักร้อยของเรา ศูนย์ลบสอง สิบลบสองนะครับ ก็คือเราใช้ศูนย์เนี่ยเป็นสิบ ศูนย์ สิบลบสองหรือแปดนะครับ เราใส่เลขแปดนะครับ มา อย่าลืมนะครับ ศูนย์นี่ตามหลักเลยแล้วนะครับ ก็คือสิบ ไปดูหลักสิบนะครับ ผมหก สิบสอง สิบสองบวกหกนะครับ เป็นสิบแปดนะครับ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ เอาล่ะ ไม่เกี่ยวนะครับ ชุดนี้ได้แปดแปดเก้านะครับ เห็นไหมครับ ออกแปดเก้าแปด งวดที่สองนะครับ สูตรเนี่ยนะครับ คัดมาแล้วนะครับ สามลบสองเหลือหนึ่งนะครับ ลบนะครับ หลักร้อย หกบวกแปดนะครับ เป็นสิบสี่ แล้วก็หก นะครับ บวกแปด สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งลงที่นะครับ เป็นสิบห้านะครับ เห็นไหมครับ ก็เม็ดเดียวนะครับ หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ สองงวดติดแล้วนะครับ ไปดูงวดที่สามครับ สี่ลบสองเหลือสองนะครับ เห็นไหมครับ สองบวกสามเป็นห้านะครับ สิบบวกหนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งคงที่นะครับ เป็นสิบสอง ฉะนั้น สามงวดติดนะครับ หวยเม็ดเดียว สามตัวตรงนะครับ สอง ห้า สอง ไปดู สิบหก นี้นะครับ ชุดพิเศษเลข วี ไอ พี นะครับ สี่ลบสองเหลือสองครับ มานะครับ หลักร้อยของเรา สี่บวกสองเป็นหก นี่นะครับ แล้วก็ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่ง นะครับ สี่บวก สี่บวกสองนะครับ เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เอาแล้วนะครับ สอง หก เจ็ด นะครับ อย่าลืมนะครับ เม็ดเดียวนะครับ สอง หก เจ็ด นะครับ สวยงามไหมครับ เลขชุดนี้ เอาละ ไปดูที่สูตรต่อไปนะครับ นี่เลย เราได้มาแล้วนะครับ สอง หก เจ็ด เราก็จะมาสรุปให้ตรงนี้ เขียนไว้เลยชุดสามตัวบนนะครับ สรุปเอาละ อันไหนที่มันเสร็จไปแล้วเราลงไปเลยนะครับ สรุปในส่วนของชุดสามตัวนะครับ เมื่อกี้ได้สองหกเจ็ดนะครับ นี่นะครับจบแล้วหนึ่งชุดเนาะต่อไปนะครับ ไปดูชุดอัดชุดเน้นนะครับเห็นไหมครับ ชุดนี้ได้ หกเก้าสองนะครับ หกเก้าสองนี่ต้องบอกเลยว่ามันชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ลงไปเลยครับหกเก้าสอง เมื่อกี้ได้สองหกเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นหกเก้าสองต่อไปนะครับเออนี่แถมล่างนะครับอย่าลืมนะครับล่างเม็ดเดียวเนี่ยสูตรเก่านะมันได้เจ็ดห้านะครับอย่าลืมนะเมื่อกี้ผมลงไปก่อนอันนี้กันหนึ่งอย่าลืมนะครับล่างนะเจ็ดห้านี่ระวังให้ดีนะเอาล่ะต่อไปนะครับเห็นไหมครับสามตัวบนนะครับชุดนี้สองหกสี่นะครับ หกเก้าสองนะครับแล้วก็ สองหก สี่นะครับมีชนแน่นอนนะครับเห็นไหมครับ เอาล่ะ สองหกสี่ไปดูชุดสองตัวนี่นะครับเห็นไหมครับชุดนี้นะครับไปดูว่าเลขเนี่ยนะครับจะมาบนมาล่างอย่างชุดนี้มาล่างบนนะครับอ่าห้านี่จะเป็นบนเนาะทีนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าสองหกกับหกสี่นะครับส่วนหกสี่แน่นอนนะครับเน้นบนนะครับ เห็นไหมครับถ้าหกสี่เน้นบนเนี่ยเห็นไหมครับก็จะได้ที่สองหกสี่วงกลมไว้เป็นตัวหนักนะครับ นี่ นะครับสองหกสี่ หกสี่ ต่อไปเนี่ยนะครับอุ้ยเต็มๆเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็หวยเม็ดเดียวนะครับตัวหลักๆของ แอดเปิล วันนี้เซฟหนักจัดหนักจัดเต็มนะครับหนึ่งชุดก็คือสองหกสี่นะครับเห็นไหมครับ สองหกสี่เราจะเห็นเลยว่าตัวเลขแต่ละชุดมันไม่เหมือนกันแต่ว่าเลขมันชนกันนะครับที่สองหกสี่ หนึ่งชุดสองชุดและสามชุดนะครับเอาล่ะสองหกสี่ผมวงกลมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสูตรต่อไปเนี่ยนะครับอันนี้น่าจะเป็นชุดสรุปไปแล้วนะครับ ทีนี้ไปดูได้เลยนะครับเห็นไหมครับสี่หกเก้านะครับ สองหกสี่นะครับและก็สี่หกเก้านะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ สองหกสี่กับสี่หกเก้านะครับ อุ้ยสองหกสี่ หกสองสี่นี่ไหมครับสองหกสี่กับหกสองสี่นี่มันชนกันเลยเห็นไหมครับต้องบอกเลยว่าสองสี่กับสองหกนี่อันตรายมากนะครับเอาล่ะ ต่อไปนะครับนี่เห็นไหมครับ สองหกสี่ อันนี้ก็จะเป็นสองหกสี่อีกนะครับสองหกสองสี่ระวังให้ดีเห็นไหมครับชุดนี้แปดเจ็ดสี่ห้าสองสองและสองสี่เห็นไหมครับฉะนั้นชุดสองตัวเราลงไว้เลยนะครับมันจะมีสองหกกับสองสี่นะครับชุดสองตัวเนี่ยนะครับลงไว้ก่อนเลยนะครับ สองหกกับสองสี่เดี๋ยวมันลืมนะครับเห็นไหมครับชนหนักอัดเน้น สองหกกับสองสี่ โอ้โหเลขสองหกสี่นี่เพียบเลยนะครับ ใช้คนละสูตรกันนะทุกท่าน นะสองหกสี่ นี่ครับต้องบอกเลยว่าจัดหนักแน่นอน หกเก้าสองนี่ชนอัดอีกแล้วไหมครับหกเก้าสอง นี่ อีกหนึ่งชุดเห็นไหมครับ เราวงกลมไม่เลยถ้าตัวไหนมันอัดหนักเนี่ยนะครับ หกเก้าสองหนึ่งชุด สองเก้าหกนะครับหกเก้าสอง สองเก้าหกอุ้ยสวยงามมากนะครับ นี่ ขึ้นอยู่ว่าสมาชิกจะเล่นตัวไหนนะครับผมต้องอัดอย่างนี้เลยหนักคือหนักเน้นคือเน้นที่มันชนกันแบบนี้นะครับสองเก้าหกอันนี้ก็จะเป็นห้าหกสองเห็นไหมครับ นี่นะครับบน มาแน่นอนนะครับชุดอัดชุดเน้นแน่นอนนะมีแต่หกสรุปแล้วนะครับหวยชุดนี้ นะครับเห็นไหมครับหกเก้าสอง สองเก้าหกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามาตัดในส่วนของอ่าชุด สองตัวทีนี้นะครับชุดสองตัวเนี่ยนะครับเวลาตัดเราก็ต้องตัดท้ายไปก่อนนะครับเราตัดท้ายไปเลยเราจะได้ตัวหลักตัวเน้นไหมครับ หกสี่หกสองไปก่อนนะครับเอาล่ะเรามาตัดกันดูนะครับชุดสองตัวนะครับ เลขยังมีชนอีกเยอะนะครับ แต่ที่รู้เนี่ยครับมันก็ต้องตัดหกสี่หกสองก่อน นี่เห็นไหมครับ หวยเทียบชนนะครับเลขบนเนี่ยนะครับ เอาล่ะเห็นไหมครับเทียบชนเลขวิ่งบนนะครับเรางวดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเลขหกนะครับเอาละ หกสอง หนึ่งหกกับ สี่หก นี่ เห็นไหมครับ สำหรับเลขบนฉะนั้นบนเนี่ยนะครับฟาดเลขหกนะครับเอาละ นะผมจะสรุปนะครับตรงนี้ให้เลยสามตัวบนนะครับเซฟไว้ตอนนี้ นะครับสรุปเลยแล้วกันครับใครเล่นในส่วนของเลขบนเนี่ยนะครับ บนเนี่ยนะครับเลขติดมาเนี่ย แอปเปิล วางไว้ที่เลขหกนะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยนะเป็นตัวหลักเลยนะครับหก นี่นะครับ หกก็จะมีตัวหก สอง หก หนึ่งกับสี่ หก นะครับต่อไปนะครับเลขวิ่งบนอีกหนึ่งชุดก็จะเป็นสองเห็นไหมครับก็เลยกลับกลายว่าหก สอง นะครับ เลขก็ มีหกกับสองอุ้ยจับชุดได้สอง หก สอง นะครับเอ้ยชุดนี้ผมน่าจะลงให้แล้วนะบนเนี่ยเอาละนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สูตรนี้ได้สองหกกับหกสอง นะครับ ทีนี้นะครับสองสี่ไปไหนเอ่ยกับสองสามยังไม่ลงเลยเห็นไหมครับก็จะได้ที่ นะครับตัวนี้สูตรเนี้ยมันจะมีสามกับสี่ได้เลขหกชน อันนี้ ต่อไปเนี่ยนะครับมา เราก็ไปจับในส่วนของชุด เอาตามนี้เลยนะครับบนเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นชุดอัดหนักนะครับเห็นไหมครับมีหกสองก็จะคือชุด ห้าหกสองนะครับมา ชุดสามตัวนะครับ ห้าหกสอง สองหกสี่นะครับ นี้เลยนะครับห้าหกสอง สองหกสี่นะครับแล้วก็ สี่หกเก้านะครับนี่เลยสามตัวนี้ห้ามตัดทิ้งนะครับ นี่นะครับนะ ห้าหกสอง สองหกสี่และสี่หกเก้านั่นเองนะครับเลขสามตัวนี้ Apple เน้นนะครับตกเน้นให้เลยแล้วกันนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาตัดในส่วนของเลขชุดสองตัวนะครับก็จะมีสองหก หนึ่งหกบนนะครับ นี่ ต่อไปนะครับสองหกหนึ่งหกและ หกสี่ กับหกเก้านะครับ นี่นะครับเลขสี่ตัวนี้ อัดหนัก นะครับ ต่อไปมันจะมีชุดเต็มอยู่นะครับชุดเต็มของเราเนี่ยนะครับก็จะมีสองสี่นะครับ และสองเก้านะครับ เอาล่ะ บนนะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เล่นหวยในส่วนของวันนี้นะครับเฮงๆปังกันทุกคนเลขก็เอาง่ายๆว่าบนเนี่ยนะครับต้องมีเลขหกเลขสองติดมานะครับส่วนเลขล่างนะครับก็เมื่อกี้ผมสรุปไปแล้วเลขล่างเนาะต้องมีเลขห้าทีนี้นะครับผมจะมาลงนะครับไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่าง